กดไลค์ กดติดตาม แล้วมารับชมกันเลย กลางดึก ถนนนอกเมืองเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมพัดผ่านไฟถนน กลุ่มเด็กแว้นนัดรวมตัวกันริมทาง เสียงเครื่องดังแข่งกันก้องไปทั่วชายแปลกหน้าในเสื้อคลุมดำมาร่วมขบวน ไม่พูดสักคำ แค่บิดคันเร่ง เสียงเครื่องเย็นเยือกจนขนลุก เขาซิ่งนำทุกคนไปอย่างเหนือมนุษย์ แสงไฟท้ายสีแดงลอยหายไปในโค้ง เด็กแว้นคนหนึ่งตะโกน หายไปไหนวะ เมื่อถึงจุดโค้งกลับเห็นเพียงหมวกกันน็อกแตกแล้วแว่นดำ หนึ่งในนั้นจำได้ นี่ของไอ้บาสมันตายตรงนี้เมื่อปีที่แล้ว เสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์คันเดิมดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งที่ไม่มีใครขี่รถ วิ่งผ่านช้าๆ เหมือนมีเงาคนซ้อน แต่พอเพ่งมองไม่มีใครอยู่เลย เสียงเครื่องค่อยๆ หายไปในซอย เหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยตามลม รุ่งเช้ามีคนพบรอยยางมอเตอร์ไซค์วนเป็นวงกลม ตรงกลางมีข้อความเขียนไว้ว่า ยังไม่ถึงเส้นชัย เสียงเครื่องดังขึ้นอีกครั้งจากไกลๆ เหมือนเขายังซิ่งอยู่บนถนนสายเดิม